สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องอาวหำแหล่คือเก่าพี่น้องมาเด้อวันนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งรถคูโบต้า L 5018 SP ครับพี่น้อง ปั่นนาครับพี่น้องปั่นนาแห้ง ปั่นนาแห้ง โอ้ ไปปุ๊บเลยครับสุดยอดเลย แท้ ปั่นนาแห้งปั่นนาแห้งโอ้แต่ว่าฝุ่นขนาดนี้พี่น้อง โอ้ รอบนั้นคือประมาณ 1,700 เนี่ยประมาณ7 2,000 รอบ โอ้ SP L 5018 SP พี่น้อง โอ้แห้งครับพี่น้องแห้ง แห้งก็ของผมหลายของผมมัน40แต่ของเจ้าของบ่มีเครื่องปั่นเลยได้ให้รถเพิ่นมาปั่นให้อันนี้เป็นหน้าแปลงใหญ่ครับพี่น้อง เป็นรถไถหน้าแปลงใหญ่ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้สุดยอดเลย ไต่ลม โอ้โห เสียเวลาบ่โดนนะครับพี่น้องปั่นเพราะว่ามัน ไปเทื่อละ2 เมตร2 เมตร 50เนาะพี่น้องเนาะมันเร็ว เร็วเร็ว ตุ๊บเลยของแท้ของแท้ L4018ของแท้ อยู่ทางเหนือลม หมุน ปุย เยอะเลย ทุกมื้อนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยแล้วพี่น้องบ่คือสมัยตะกี้ ใช้รถไถนาเดินตาม ยุคนั้น ว่ามันคักคือกันแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเจอยุคนี้นี่แฮ่งสบายขึ้นไปเฮ็ดนา บ่ได้ดำ หว่านอย่างเดียว หว่านก็หว่านแห้งพร้อม แท้ของแท้ อันนี้รถเป็นรถหน้าแปลงใหญ่สำหรับ ไว้บริการประชาชนในหมู่บ้านครับพี่น้อง พอง่ายคือเอามารับจ้างแต่ว่า หากอัน คิดราคาบ่แพงคืออัน รถ ส่วนตัวเนาะครับพี่น้องเนาะอันนี้เป็นรถกลุ่มนาแปลงใหญ่เพิ่นว่า โอ้สุดยอดเลย โชเฟอร์ได้หน่อยหนึงครับ <laughs> เดียว แต่ว่าฝุ่นไงยังขนาดเนาะพี่น้องเนาะ ฝุ่นนี่แบบไงยังขนาดเลย หน้างานนี่ประมาณ บ่ฮอด5 นาทีหน้างานนี่พี่น้อง ฮอด5 นาทีเลย เรียบร้อย ถือว่ารวดเร็ว ใช้เวลาก็บ่โดนครับพี่น้อง โอเคฝีมือก็พอสิถือว่าผ่านแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย5 นาทีพี่น้อง ตีไป5 นาทีครับ เรียบร้อยเลย นิดเดียว แค่นี้ครับพี่น้อง ตีแตกดีขนาดเลย โอ้เขาได้จากสองรอบนี่ว้าวคักเลยดิเนาะพี่น้องครับ ไปรอดูงานต่อไป โอ้50นี่มันแรงมันสะใจดีกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าไอ้ แรงกว่าไอ้40ของผม ให้นี่น่าที่ไทยอยากเป็นที่ไทยยากๆอยู่พี่น้อง ไทยบ่งามปานใดหน้าแปลงนี่ แท้ของแท้มาแล้ว L4018 50 40 50โอ้ แรงจัดชัดจริงของแท้ โอ้โห แน่นอนแน่นอนครับ ลักษณะก็เฮ็ดง่าย ก็ง่ายกว่าไถครับพี่น้อง บ่ต้องเอาหัวงานหยังยาก ก็คือแล่นวนรอบเดียว รอบเดียว รอบเดียวเลยครับ อันนี้เป็นนาไฮ่น้อย เพิ่นก็แล่นวนเอา วนเอาเลยครับ จบอยู่ที่ตรงกลาง คล้ายๆ เฮาคาดนาสมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ คาดนาสมัยตะกี้นี่ บ่ได้แล่นอ้อมจังซี่เด้ แม่นบ่พี่น้อง คาดนา เฮาสิแล่นไปทางมุมจั่งซั้น แล้วก็เอามาวนกลางเนาะพี่น้อง ทับคลองไปเรื่อยๆ มันก็สิทับคลองไป ทับคลองไป ทับคลองไป ก็สิจบพอดีแล้ว กลางแล้ว ข้างก็สิแล้ว ก็ออกจากงานเลย อันนี้สมัยตะกี้เฮาไถนา อันนี้ก็คล้ายๆ กันแหละครับพี่น้อง คาดนา ลักษณะเดียวกับคาดนาเลย เขาก็จะวนเอา คาดนา เฮาคาดนาแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าหากเดินทางไกล มีหลายรูปแบบ มีหลายวิธี มันบ่ตายตัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้ใดถนัดแบบใด อันนี้นาลุงเพิ่นครับ เดี๋ยวนาผมอยู่ฝั่งนั้น เดี๋ยวเสร็จนี้เพิ่นก็จะไปต่อนาผม สุดยอด สุดยอดครับ รถนี่เป็นรถนาแปลงใหญ่ รถกลุ่มเด้อครับพี่น้อง รถกลุ่มนาแปลงใหญ่ เพิ่นเอามาเปิดให้ใช้บริการประชาชนในกลุ่มเพิ่นครับ พอดีเพิ่นมาคาดของลุงก็เลยให้เพิ่นคาด ให้เพิ่นปั่นไปนำเลยพี่น้อง ปั่นนาแห้งครับ มื้อนี้ปั่นนาแห้ง บ่ฮอด 5 นาทีครับ ประมาณ 4 นาทีกว่าๆ ครับ ต่องาน งานหนึ่งนี่ครับ นางานหนึ่งนี่ เพิ่นก็สิวนรอบ เพิ่นน่าสิวนรอบ ถ่ายอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับผมพี่น้อง งานโอนแล้วก็เป็นหญ้าครับ ใจอยู่ครับพี่น้อง ถ้าหน้างานใดมันหญ้าหลายเพิ่นก็จะวนสองรอบ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจะว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่ฝั่งทางนาเจ้าของให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง สวัสดีครับผม